ถึงใจมันขากพี่น้องไง บอกกันอ้วนอันนี้ แต่ว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีไปลงแล้วสลุดมานำ
สวัสดีป้าลูกครับ
เละไปนะที่ดินหมองนี้พี่น้องนะ <laughs> อีกได้ เอาไปร้านหมูแม็กเนี่ย สวัสดีสวัสดีครับ นำหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หายที่สองไปหายที่สามไหม ของส่ง
สวัสดีพี่น้อง
หน่วยในเมืองแวกนะ อยู่วันนอกเลย
ลูกเจ้าหน้าเต็มๆเลยหมอ
ลูกซ้อนหน้าอะไรได้ไหมนี่
เจ้าหน้ากินกับปูหมอ จ้ำอองกับปูกับเอิกกับปูโค้งกับ
น้องแม็ก ซอนนาง ฟอ เอาซิงพี่น้องอันนั้นซาวลี่พี่น้อง ปารี่นั่นแหละพี่น้อง เราปิดหนาปิดตาเพราะว่าคนโสดเนาะต้องปิดหนาปิดตาธรรมดา
เป็นยันหนาดำ กราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้แม่เบาเบลพี่น้อง
แม่บาเบล ถูกต้อง แม่ทุกคนอยู่ในวงนะ หักเบิดเพลงเบิดเสมอต้นเสมอปลายบ่ได้ลำเอียง
เพิ่นมักหมอลำพี่น้อง
เป็นมักหมอลำ
<coughs> ลูกหักเพิ่น เพิ่นผูกแขนเอาลูกหักเพิ่นเนาะ
มีแต่
เบาเบลอยู่หมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ย น้าสาวเด้มักลำเรื่องของเขาเจ้าอยู่บ่
มาซาบ่มักบ่ไปเลย
หมักบ่ไป
เออ ยังทันเราเฒ่าปานใดซะ เป็นทอดอดไว้บ่จัก
มาเถาได้ชวนหาทิพย์เลย
เมโลดเด้อทีมงานสายหมอลำนี่เมโลดเมแหล่เมเตียง
บ่
และกาเมท่อ
รายการ
ยายเงิง
อันนั้นเด้
กับแม่ใหญ่เงิง เมก้อน
แฟนเก่าพ่อตาพ่อเฒ่าเด้
ฮะ
แฟนเก่าพ่อเฒ่าเด้
เมก้อน
เออ
เอ้ยตาดองในดองสิหายเลยเนาะอันอย่าไปเข้าใจผิด ในดองเอ้ย เป็นเล่าเรื่องอดีตซื่อๆ บ่ได้เล่าเรื่องปัจจุบัน
โอ้ยเราบ่หายเราไม่เฒ่านะเราแห่งคนมักอัน ม่วน มักเคห้าได้ไม่เฒ่านะคนเวียดว่าเราบ่ได้คนซีเรียส สร้างคือเรื่องเล่าชานแห่งพ่อตาละพี่น้องนี่
แม่เตียงนี่หักเบิดกูคนหมอลำนะสุบันน้อย บ่าวเบลคำพ้นน้อย
อืม
ทางเราแล้วพอถึงหมอลำเรื่อง
เออ
<laughs> เบิดผู้คู่ผู้คนเอราวัณ
ไปบ่มาเลยนะ
บ่ไปบ่มาแล้วคันว่าพื้นหมอลำแม่มัก
ทำหน้าสะกหมู่แล้วบัดนี้
อยู่ในไสกะอยู่ในใจเสมอโลดคันหมอลำเรื่อง
เอาซิงเนี่ยไผอยู่ในใจเสมอ
บ่ผู้แหล้วพอปลากระดอนผู้แหล้ว
อ๋อ
คนป่าเนาะ
หักแพงเบิดทุกคน
นี่จะเสมอนะโอ้ยยังบ่ทันมีตอนนี้ ให้เอาแม็กเอา
อยู่ในใจเสมอ แม็กว่า
แม็กบ่ได้
ท่านบ่าวเบลอันเบิ่งคลิปบ่าวไก่กะแม่ถามเนี่ยเด้อว่าฝนตกบ่ทางนั้นได้ดำหน้าละบ่
เราเบิ่งบ่
เบิ่งแหละเพิ่นว่าเบิ่งเฮาเบิ่ง
แต่ยังว่าเราเป็นไอเจ้าเป็นไอดอลของเรา
โอ้โห นี่เป็นไอดอลแล้วนี่โว้
ไม่ธรรมดา
บ่าวไก่ไอดอลคนดัง
น่ะ
เป็นลูกชายแม่กันอีก ผู้นั่นกะลูกชายแม่ผู้นี้กะลูกชายแม่ต่างแต่เกิดก่อนเกิดรุ่น
บอเบลเราอีกปีซะ
เกิดเก่าเก่าพ่อมีนาง
เออ
น้อยอยู่
ยังอ่อนกว่าเฮาอยู่นะซะ
ยังโสดอยู่
ยังโสดบ่
มีแฟนโสดแต่มีแฟนทางเอาคักๆเด้อพี่น้องเด้อ
บักอ้วนเห็นเลยพี่น้องมันผู้ เนี่ย
แม่อาบน้ำบ่ไป บ่ให้ถาพร้อมพอ
เสื้อเปลี่ยนสีแม่ไปบ้าน
เอาขึ้นเทิงมันเฮาย่างมาอยู่บ่พะละเนาะ
เลยมันสะไปวะ จับบัดนี้คือขวด ยันแม่นบ่จัก
จะอายเบิดแต่หึง
มันใหญ่เด้เว้ยแม่นน่ะมากะอ้ายใหญ่
อ้ายได้จังหมัดจังหมัด
แล้วหมัดกระด้ามเบิ่นนี่นะ
มีสองหมัด
ได้สองหมัด
สามหมัด
ได้บักลายหมัดเนี่ย
เอามาแต่เจ
สี่หมัด
จากไปกระด้ามแล้ว
ดำเนาะแล้วมันใหญ่มากกะกินอันนั้นมันถูก
แม่คือใส่เสื้อแขนสั้นวะ
เกินมาบ่ย่านดำดำมาแต่
อ้าวแม่เพิ่นสิได้เสี่ยวบิ๊กเป็นเพื่อนเนาะชัด เสี่ยวแห่งบ่เช้าเสี่ยวเสี่ยวนะ
โอมกันได้โอมมันยังบ่ได้ใส่ถุงขยาวถุงขยาวได้
บ่
มันบ่ถนัดเขา
ไทยหน้ากันถึงมาว่าในป้ากับตัวไทย
ผู้สาวบ่มักบ่คะมันขามันหลอน
ก็แหละ
เขาบ่แบบว่าเขาใส่เขามันมัด
หากอัน
เอาเห็น
ผู้สาวนั่นบ่ได้มักคันขาวโคตรกะ
บ่
บ่
มักบ่ขาว
ต้องหมักแบบมีแผลเป็นเนี่ยนะ ในแถวหลัง แถวแขนแถวขา
บ่โอมน่ะก็เป็นผัวสาวเอื้อยเลยได้นั่นบ่บ่จากมาได้อยู่นำบ่บอย
บ่โอ้ โอ้ สวนนี่ เป็นตาเข่าดิสวนนี่ ของปลูกของพังลายเลยว่ะ ป้าผิกจนกินบ่ทันบ่ผิกนะ ว่าง
เสื้อผ้านะบ่ได้เลย ได้เสื้อผ้านะ
คนละชุดสองชุด พริกหวานว่าซะ
พริกหวานบ่นี่นะ
มันบ่เผ็ดเพิ่นเด้อ บักพริกหวาน บ่าวคำกินเทื่อละคำ
ไป
เออ
มานี่เลย
หมอบ่ได้นุ่งเสื้อไปดอก ได้นุ่งของเขา
พยายามว่าพละลง
พอบ่คำ บ่คำ มันพริกนี่กินบ่เบิดบ่ทันบ่นี่ มันเหี่ยว มันเหี่ยวเน่าไปเลยนี่
เอาน้องยาย่า
สาวเอื้อยสาวจ่อย บุญน้อยเขียนใส่สุด โอ้ย เขาเจ้าข่อยมาค้างเครื่องทางข้างล่างสองคนนี่เด้ ใส่สุดสีชมพู เต้นฮอนว่าซั่น ซุเพิ่นสองคน
แน่นอนอยู่แล้วพวกนี้
โอ้ย ข่อยมาสีชมพูข้างล่างนี่เด้ ว่าซั่น แดนเซอร์สองคนนี่หมอลำว่ะ อ่อนแอวยักยักยัก
โอ้ หลาดำนาไวเลยเนาะ
ธรรมดา
เอ้ย คนมักย่องลิ้นนี่นะ
ดำไว้ ดำคนหมวยโมใส่ ได้แล้ว
อันนี้เบิ่ง อันนี้เบิ่งแบงค์
เอาลงขี้ต้มนั่นบักแบงค์น้อย
โอ้ย มันไปลง มันไปโดดเตียงเดียวเลยย่าเนาะ เลยย่า
บักอ้วนนี่ถามว่าเมือปากซองก็อยู่นี่ ตัวได้ม่วนอยู่นี่ละม่วนบ่อยากเมืออีก
ว่าอยู่ปากซองมันเล่นโทรศัพท์ได้ อยู่ปากซองนะ มาที่บ่เล่นโทรศัพท์
คนบ้านนาโมงเลย
ทันทีเนี่ยมันก็ล่มแล้วนี่
เออ
มันน้ำไม่ได้นี่นะ
เนาะ สบายแต่ยาเนาะ เฮ็ดนา
โอ้ย บ่เฮ็ดนาเลยแล้วนี่ เฮ็ดบ่ได้ วันนี้ก็ล่มไปตึกกึกใส่เตียงอีก โอ้ บาดไปอีก
ไป ไป
แบบเป็นแบบนี้แบบนี้กล้มแน่ ได้วะ
เนี่ยมันบ่โดดขี้ตม ยังมันขาดโดดเตียงน่ะนี่ว่า
บ่ต้องคาดหม่องเอ้ยหม่องนี่นะ ทำอิดนะ มึงน่ะบ่ น่าสิบ่คาดหม่องนี้ มึงได้ผลเละบ่เลยพอ แล้วบ่เลย
ปาแบ่งคาดให้เนาะ
ขึ้นสิบ่ได้เลยติ
ดำดำก็บ่อยู่แล้วน่ะ
บ่อยู่แล้ว
บ่อยู่แล้ว
โอ้ย บ่อยู่ บ่เป็นหยังดอก บ่ต้อง
เออ
บ่ต้องดำมัน
บ่ได้ บ่มีอันนั้นผลประโยชน์อยู่แล้วนะ
ทีนาทีนี้ล่มแบบว่าขึ้นไปจีบเนี่ยมันขึ้นน้ำแล้ว
เฮ็ดนี่ลูก เร็ว อย่าเฮ็ด
ก็นะฮะ สะออนอยู่แล้วก็มันก็ใหญ่
เป็นผักข้าวแล้ว
คนอื่น มึนบ่
บ่มีบ่
ว้าย เป็ดกับไก่
หล่อแท้ว่านี่ สุดมันสุด ส่งอะสีหยังส่งนะ
มันไก่
สีแดง
บ่แม่น
สีหยัง
สีปูน
สีบัว
ไม่ใช่กระโหลก
สีปูน
สีปูนว่าซั่น
ล่มไปแล้ว ปีนี้เห็นดำเดือน 8 ได้เนาะ
เดี๋ยวนี้เดือน 8 แล้วบ่ เป็นแปดลาว
แปดลาว
เข้าพรรษาเลยได้
บ่กี่มื้อเข้าพรรษาเด้
แม่นซะบ่ อ้าว คือยังดำนาอยู่ซะ
เอ้า กะดำ
ดำแต่ว่าเนาะ แต่เก่าน่ะดำก่อนเข้าพรรษานี่ยังบ่ทัน
เออ
เข้าพรรษาเขาบ่ให้ออกจากวัดเด้จ้ะ
บ่ได้ ยาคูต้องออกวัด เข้าพรรษาทำไมนี่
โตเป็นจั่วโตยังออกมาดำนาน่ะ
บ้าบ่ เข้าพรรษาบ่ได้ออก บ่ได้ออกจากวัด
เออ แม็ก อันเคยอันห่มผ้าเหลืองมาดำนาอยู่
เคย ออกเมือนาโคกกับเมือ
บ่
แต่มันบ่ได้เข้าพรรษา คันเข้าพรรษาออกจากวัดบ่ได้
อันแล้วอันเล่นโทรศัพท์อยู่ตอนน่ะ
ฮะ
ตอนบวชน่ะ
บ่ทันละเล่นตอนนั้น
เออ แล้วเล่น กูย่านลมผู้สาวอยู่ เพิ่นว่านี่นะ
เว้าหยอกป้าเหมือนว่านี่
ว่าล่ะ
ออกเอ้ย ว่าซั่น
ลมผู้สาวอยู่ตอนนี้
มาลงจังอยู่พี้แน่เด้อ
บ่ลม
ว่าซั่น
เป็นหยัง
บ่ลม
บ่มักบ่
มันบ่มีลมซ้ำ
อาติว่ะ
พ่อใหญ่
ลมเหมือนกันผู้หนึ่งเสียใจ
เอ้ย บักดาเดชไง
เมื่อแก้วผ้าเหลืองพ่อใหญ่
เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ว่านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ น้องแบงค์เองสิบ่อยากกลับปากซองนะพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ กราบสบายดีครับ
สวัสดีป้าลุง